Let's go.
เจอไหมฮิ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  ฮิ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  ฮิฮิ ฮิฮิฮิ เจอแน่ แต่งเป็นกันนกอาชีวะแป๊บ อุ้ย มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันกูจะไปปล้นบ้านนี่ โรงเรียนเทคโนโลยีประชาชน เทคโนโลยีประชาชน ผมรักเทคโนโลยีประชาชนมากเลย ไอ้เชี่ย ดีนะไม่มาค่ะเดี๋ยวโดนตัดบทเลยนะ พอพูดทีไรแม่ ออกไปเล่นแบบอื่นทุกที ควรหน่อยวะซ่าน ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกว่าใครไม่รู้หรอก ควรนี่แหละดีละ
Oh my god.
ไม่รู้ตัวนะไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเดี๋ยวจะรู้ตัวเองนะผมขอตัดไปตอนที่เจอมันหน่อยละกัน เสร็จแน่ไอ้ ไม่รู้นะ จะไม่รู้ได้ไง มาดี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  โอ้ไซยากับโมจิไซยา อาโกรไซยา กับโมจิกับไซยา อาเมไซยา กูซื้อไซนี อาจูไซชู สึกจะโดน ฮิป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 โป โอ้โหตัวมันใหญ่เดินอุ้ยอ้ายเดินอุ้ยอ้ายปะละละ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  ฮิปมา ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่เดินอุ้ยอ้ายเดินอุ้ยอ้ายปะละละปะละ ละปะละฮิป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 โปโอ้โหตัวใหญ่เดินอุ้ยอ้ายไม่ต้องบอกก็รู้ปะละปะละละปะละละปะละละ ฮิปฮิปโอ้ยโดนแรงนะ ออกมาเถอะไม่กลัว อะไรอะไรอะไรก็รู้จักอะไรก็อะไรก็ไม่รู้ อาบน้ำเหรออาบน้ำเหรอ อาบน้ำเหรอ อาบน้ำเหรอแล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไร ไม่รู้ อาบน้ำมาเลยตอนนั้นถ่ายจะหลุดหนึ่ง หลุดโอ้โคตรนี่ ชีวิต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  มาเถอะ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  กูสัญญา มึงกินสัญญา สัญญา สักกูสัญญาจับมือกินสัญญา มีสัญญา กินจ้างมา กูสัญญา โอ้มาดิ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  มาดิ การหนก การหนก การหนกอาชีวศึกษาการหนก การหนก การหนกชอบกินกันหนก เอ้ย